สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวันลบครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินนะครับตามเอกสารสิทธิ์สำหรับที่ดินตรงนี้นะครับก็จะเป็นนสสามกนะครับเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่นะครับขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับล้อมรอบไปด้วยวิวเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวเขาของป่าห้วยขาแข้ง
ครับ ใช่ครับ
บริเวณของแปลงที่ดินนะครับมีทั้งน้ำประปาไฟฟ้าบริเวณของแปลงที่ดินถือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับไม่เหงาสำหรับที่ดินตรงนี้แล้วก็บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมซึ่งณขณะนี้นะครับเขาก็ทำสวนทุเรียนนะครับพื้นที่โซนนี้ต้องบอกว่าดินดีแล้วก็น้ำดีใช่ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับตอนนี้กำลังวางระบบน้ำอยู่ครับน้องต่อศักดิ์
แล้วก็เห็นว่ากำลังทำบ้านพักตากอากาศด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้สามารถอยู่อาศัยได้จริงนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินวิวเขาของอำเภอบ้านไร่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ตั้งใจทำมากเพราะว่าที่สวยจริงๆครับ
ใช่ครับ
นานๆทีผมจะชมเลยนะว่าแบบที่แปลงนี้คือสวยจริงๆครับพี่วรบ
ราคาก็สมเหตุสมผลด้วยนะครับ
สมเหตุสมผลครับในเรื่องของราคานะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ ในเรื่องของทางสาธารณะนะครับพี่วรบเนี่ยทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศเหนือ
ครับ ครับ
นะครับที่ดินแปลงนี้ติดทางสาธารณะเนี่ยยาวเลยนะครับตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศเหนือนะครับที่ติดทางสาธารณะเนี่ยสามร้อยเมตรครับ
ยาวมากเลยนะฮะ
ทางเนี่ยพี่วรบมีความกว้างถึง ห้าถึงหก เมตรเลยนะครับ
ครับ
ผมพูดจริงๆนะพี่วรบรถสิบล้อสามารถสวนได้
เว้นไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
แล้วก็ทางด้านของทิศตะวันตกครับท่านผู้ชมจะมองเห็นวิวเขานะครับซึ่งทางด้านทางทิศตะวันตกเนี่ยก็จะติดกับบ้านคนด้วยนะครับพี่วรบ
มีเพื่อนบ้าน รอบเลยนะครับเนี่ย
ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรแล้วเราก็ลงมาจากถนนลาดยางเนี่ยทางด้านของทิศตะวันตกแหละครับพี่วรบ
ครับ
ก็จะเป็นเส้นห้วยแห้งใช่ไหมครับพี่วรบไปบ้านนาทุ่งเชือก
ใช่ครับ
เข้ามาถึงบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยแค่สี่สิบเมตรเท่านั้นครับ
แทบจะติดเลยครับ
ทางด้านของหน้าแปลงหรือว่าตัวแปลงที่ดินนะครับก็จะมีในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับสามารถต่อใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะยึดทางด้านของทิศใต้ครับพี่วรบก็มองเห็นวิวเขาเช่นกันนะ
ทางด้านทิศใต้ครับเป็นวิวเขาของตำบลเจ้าวัดครับ
ทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะยึดเป็นทางด้านของท้ายแปลงที่ดินแล้วกันนะครับ
อือฮึ
ตลอดแนวความยาวครับท่านผู้ชมจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรโอ้ที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชมผมชอบจริงๆนะแล้วก็สามารถอยู่อาศัยได้จริงๆด้วยนะครับวิวเขาล้อมรอบแล้วก็มีลักษณะเขาเป็นลักษณะซ้อนๆกันสวยมากครับเหมือนภาพวาด
ครับ
แล้วก็ทางด้านของทิศตะวันออกก็จะมองเห็นวิวเขาลาวเทียนใช่ไหมครับพี่วรบ
เป็นแนวเขาลาวเทียนครับแล้วก็เป็นเขาตำแยครับตรงนั้น
ทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรลักษณะของโฉนดเป็นไปตามภาพครับ
ครับ
สวยครับพี่วรบสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ
สวยครับ
อ่ะอย่างที่ผมเน้นกันเลยนะครับในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับย้ำกันอีกสักครั้งครับสามารถต่อใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ลงมาจากถนนลาดยางเนี่ยแค่สี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ซึ่งจากถนนนะครับก็จะเป็นเส้นบ้านไร่ล้านสักนะครับพี่วรบเข้ามาจนถึงตัวแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นสามสองแปดสองเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝั่งบริเวณของหน้าแปลงที่ดินท่านผู้ชมดูสิครับ
ครับ ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมใช่ไหมเวลาพูดเร็วมันจะติดๆหน่อยเพี้ยนนิดนึงนะครับ
ครับ เพี้ยนครับ
ก็คือว่าตอนนี้เขาทำสวนทุเรียนใช่ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับอ๋อเตรียมต้นทุเรียนไว้เยอะเลยครับน้องต่อศักดิ์
ในเรื่องของการทำเกษตรแถวนี้เขาก็จะใช้น้ำบาดาลใช่ไหมพี่วรบ
ส่วนมากจะเป็นบาดาลครับ
โหน้ำใสมากครับพี่วรบตามภาพเลยท่านผู้ชมน่าเล่นมากเลยนะถ้าคนชอบเล่นน้ำนี่คือถ้าขุดสระใหญ่ๆนี่ น่าเล่นน้ำเลยนะพี่วรบ
ครับและตรงนี้เขาใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็จะประหยัดพลังงานไปอีก
เนี่ยพี่ก็ติดเหมือนผมอะนะครับ ตัวแปลงที่ดินครับท่านผู้ชมก็จะห่างจากตลาดสดบ้านไร่นะครับซึ่งตรงนั้นก็จะรวมไปถึงศูนย์ราชการนะครับ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลสถานีตำรวจสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นครับตัวของแปลงที่ดินห่างจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรครับห่างจากตัวกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรครับ
ครับผม
อ่าแล้วตอนนี้ก็มาดูในเรื่องของ แปลงที่ดินนะครับ
ครับ
แปลงที่ดินนี้พี่วรบครับลักษณะของดินเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นดินดำๆเลยครับน้องต่อศักดิ์เป็นดินที่สมบูรณ์มากเลยครับ
ทุเรียนบ้านไร่นี่ถือว่าตอนนี้ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมพี่วรบแล้วก็คือต้องไปซื้อจากสวนเท่านั้นใช่ไหมครับ
ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีเลยทีเดียวนะฮะ
นี่ดูดิเขาปลูกไว้นี่ประมาณพื้นที่ประมาณสามสิบไร่เท่าๆกันได้ไหมเนี่ยพี่วรบว่า
ประมาณสามสิบไร่ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมในรายละเอียดนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถที่จะทักสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ทางด้านล่างนะครับเบอร์นี้ก็เป็น
อือฮึ
ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับล้อมรอบไปด้วยวิวเขาจริงๆสำหรับที่ดินแปลงนี้นานๆทีผมจะออกปากชมนะว่าแบบมันสวยจริงๆครับพี่รบที่ดินตรงนี้นะครับ
ครับแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลด้วยครับแปลงเนี้ย น่าสนใจใช่ครับ
น่าอยู่อาศัยนะครับท่านท่านใดสนใจที่ดินนะครับของอำเภอบ้านไร่ผมแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับผมว่าสวยแล้วก็อยู่อาศัยได้จริงนะครับและช่วงนี้ที่เรากำลังถ่ายกันเนี่ยก็เป็นช่วงประมาณแค่สี่โมงห้าโมงเย็นเท่านั้นอากาศดีมากนะครับ
ครับผม
แล้วช่วงเวลาหน้าหนาวนี่ตรงนี้ต้องบอกว่าต้องเห็นหมอกแน่นอนเลยพี่วรบ
ใช่ครับตอนนี้ก็เห็นหมอกครับที่เอ่อแนวเขาป่าห้วยขาแข้งนะครับ
เขานี่สูงกว่าเมฆอีกนะพี่วรบ
อืมครับ
อ่ะมีจะมีอะไรไหมพี่
อ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม ไอ้ที่จดจดมานี่หมดแล้วใช่ไหม
ครับมีแค่นี้แหละ
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับส่วนวันนี้ผมกับพี่วรบนะครับคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกัน
ครับ
อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ